สวัสดีครับ มาพบกับพรานต่ายนะครับผม วันนี้นะครับพรานต่ายนะครับ มาที่ สวนนะครับ ตอนนี้คือเป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับพรานต่ายได้ไปกรีดยางนะครับ แต่ว่าฝนตกทั้งคืนนะครับก็นอนที่สวนเนาะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ด้านหน้านะครับ ตอนขากลับนะครับตอนนี้เจ็ดโมงนะครับดูนะครับสภาพน้ำนะครับตอนนี้นะ น้ำป่า มาเมื่อคืนนะครับมาตอนเช้านะครับผมน้ำหน้ากำลังจะมานะครับ นี่ โอ้ อันนี้คือเป็นแก่งกอกนะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับผม ไม่รู้รถพรานต่ายจะไปได้หรือเปล่านะ น้ำไหลมาแรงมากเลยนะครับ ดูนะครับน้ำกำลังมานะครับตอนนี้นะ สงสัยกลับไม่ได้นะครับตอนนี้นะนี่ กลับไม่ได้แน่นอนนะครับ โอ้นะครับผม ตอนนี้พรานต่ายจะกลับก็กลับไม่ได้เนาะ เอายังไงดีนะครับตอนนี้นะ นี่น้ำกำลังมาแรงมากเลยนะครับดูด้านหน้านะครับผม โอ้ สะพานสะเทือนแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกได้เลยเหมือนเหมือนสะพานมันมีการสั่นสะเทือนนะ อ่ะนะครับ อ่ะนะครับหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับนะครับ ก็จะเป็นทางการเกษตรของชาวบ้านนี่แหละครับ ก็ย้อน อ่าไปอีกสะพานจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีสะพานไม้แบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะแต่ว่าพานต่ายว่า มันคงข้ามไม่ได้นะครับถ้า น้ำในระดับนี้ อ่าสะพานอีกจุดหนึ่งคือจะเป็น จุดที่มันต่ำกว่านี้นะครับผม ตรงนั้นคือท่วมแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดอีกฝั่งนู้นนะครับ ที่เป็นสะพานการเกษตรเนาะ อ่าที่เป็นลำห้วยสาขาจากห้วยบางทรายนะครับอันนั้นก็คือกลัว มันท่วมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปนะ โอ้นะครับ ตัวนี้ไม่ไหวแล้วนะครับตัวนี้กลับบ้านไม่ได้นะครับ ท่วมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพานต่ายย้อนไปฝั่งนู้นนะครับผม อันตรายมากเนาะ จุดนี้นะครับ จุดที่เราจะย้อนกลับนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนการเกษตรของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าถนนก็คือ จะเละๆนิดนึงนะครับ นี่ โอ้ย นี่ตรงนี้แหละจุดที่มันยากที่สุดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา ไปก่อนครับ โอ้ โอ้ เละมากเลยครับผม โอ้ เกือบจะขึ้นมาได้นะครับผมทุลักทุเลมากเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูสะพานจุดนี้นะครับ ว่าไปได้หรือเปล่านะ โอ้มองแบบแบบ มองจาก สายตาแล้วคือไปไม่ได้แน่นอนครับดู โอ้ จุดนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ นี่ น้ำกำลังมาเลยนะ ว้าย เรียบร้อยครับ นี่ไม่สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้คือสะพานแก่งสงัดนะครับ จุดนี้นะ ป่ะนะครับผมเดี๋ยวเราก็วนรถกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น สะพานการเกษตรที่เป็นสะพานปูนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ จุดนั้นคือจะ ไปได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอุปสรรคด้านหน้าก็คือ จะมี สะพานเล็กนะครับ ที่เป็นห้วยตะเปอะนะครับ เป็นน้ำสาขานะครับอันนั้นจะข้ามได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จะเป็นสะพานไม้นะครับ จุดนั้นคือ ถ้าข้ามได้จุดนั้นก็คือไม่มีปัญหานะครับ ไป เดินทางต่อครับ อีกประมาณเจ็ดกิโลนะครับ หกกิโลประมาณนี้แหละครับ โอ้ สองวันแล้วนะครับ ที่พานต่ายติดน้ำนะครับ เมื่อวานนี้พานต่าย ไม่ได้ถืออุปกรณ์มาในการถ่ายมานะครับ ไม่ถือกล้องมาเนาะเอาง่ายๆวันนี้พานต่ายก็เลยถือกล้องติดตัวมาด้วยนะครับ นี่ก็เลยได้ถ่ายทอดให้ดูนะครับ ไปครับผม นี่นะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับ จุดที่เป็น สะพานการเกษตรนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น้ำป่าจะมาหรือเปล่า โอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับ จุดนี้ข้ามได้นะครับ นี่ อันนี้คือสะพานห้วยตะเปอะนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่เรา ผ่านนะครับ จุดนี้แหละที่เรากลัวที่สุดนะครับผม นี่ น้ำกำลังมาหรือเปล่านะครับผม โอ้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรารีบข้ามดีกว่านะครับ น้ำห้วยเล็กๆแบบนี้อันตรายนะครับ กลัว ป่ามันมาเร็วนะครับ มันจะเป็นหัวน้ำมาเลยนะครับผมไป อ่า เดียว นี่นะครับตอนนี้เรามา ใกล้จะถึง สะพานคอนกรีตนะครับ นี่ นี่นะครับเรามาถึงสะพานคอนกรีตที่เป็นการเกษตรของชาวบ้านนะครับ ดูจากฝั่งนี้น้ำเหมือนยังไม่มานะแต่ฝั่งด้านบนคือ น้ำเต็มแล้วเนาะเพราะว่าน้ำน่าจะไม่ถึงตรงจุดนี้นะครับ ดูจากลักษณะแล้วคือเห็นไหมครับด้านล่างก็คือจะมี เศษไม้นะครับไหลมา ตามน้ำนะครับอาจจะ เพิ่งมาถึงน้ำนะครับผมนี่ อ่ะเราก็มาถึงแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะนี่ สะพาน ที่ ชาวบ้านสัญจรนะครับ หลังจากจุดสองจุดบน เราไม่สามารถข้ามได้นะครับเราก็มาข้ามจุดนี้นะครับ แต่ว่าสะพานจุดนี้นะครับ ปีนี้ยังไม่ท่วมนะครับปกติท่วมนะครับ น้ำจุดนี้นะครับผม อ่ะยังไงก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมโอ้ทุลักทุเลมากเลยนะครับไปครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามคลิปของพรานต่ายนะครับ อ่ะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับเนาะ การใช้ชีวิตของพรานต่ายนะครับ น้ำท่วมวันนี้เนาะเจออุปสรรคนะครับผมอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมดูนะครับผม บ๊ายบายเปียกหมดแล้วนะครับ ไป